สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งแหน่ ดอกไม้งามงาม บุ๋มมาร้านดอกไม้พืชผักอีกแล้วค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะมาตามหากล้าผักค่ะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้หลายคัก มื้อนี้มีฮอดดอกไม้ค่ะ เบิ่งแหน่ แต่ว่าบุ๋มบ่ได้ไปโซนดอกไม้ดอกค่ะ มีแค่ดอกไม้นิดๆ น้อยๆ แต่ว่าบุ๋มจะมาตามหาต้นผัก เดี๋ยวมาเบิ่งว่าบุ๋มจะมาเอาอีหยังมื้อนี้ค่ะ โอ้ มื้อนี้คือหลายแท้น้อ เบิ่งแหน่ หลายอย่างคักค่ะ เลือกบ่ถูกเลย อันนี้ก็จะเป็น บุ๋มเอิ้นว่าอันเบบี้บรอกโคลีเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีเนาะ มื้อนี้บุ๋มจะมาเอาบรอกโคลีไปแผงหนึ่งค่ะ บรอกโคลี อันนี้ก็จะเป็นอีหยังนี่ อันนี้ก็บรอกโคลีคือกันค่ะพี่น้อง บรอกโคลีคือหลายแท้ เบิ่งแหน่ เบบี้บรอกโคลี แล้วก็บรอกโคลี เยอะแยะค่ะ เบิ่งแหน่ มีแต่อันงามๆ แยกบ่ถูกเลย เลือกบ่ถูกเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ มาทางนี้ก็จะเป็นอีหยังแน่ล่ะนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกบ็อกชอยหรือว่าผักกาดกวางตุ้งเนาะค่ะ บุ๋มบ่เอาค่ะ <laughs> บุ๋มบ่มีหม่องปลูกล่ะ แต่ว่ามื้อนี้บุ๋มตั้งใจมาว่าบุ๋มจะมาเอาบรอกโคลีไปปลูกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบีทรูท บุ๋มบ่เอาไปดอกบีทรูท หัวบีทรูท ปีกายนี่บุ๋มปลูกบ่เป็นหัวเลย บุ๋มได้ถอนถิ่มให้เป็ดกิน มาทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นมายองเนส มายองเนสสีแดงค่ะ นี่ โอ้ คืองามแท้ อาทิตย์ที่แล้วบุ๋มได้ไปต้นน้อยๆ หนึ่งเบิ่งแหน่ โอ้ อยากได้เด้ค่ะ อ้อมมาทางนี้ก่อน อ้อมมาเบิ่งทางพี้พี่น้อง เออ อย่าเมาหัวเด้อค่ะ เบิ่งแหน่ ภาพมันอาจจะสั่นๆ แหน่เนาะค่ะเนาะ มาทางนี้ ป๊าด ทางนี้แหม อันนี้แม่นหยังแน่ล่ะนี่พี่น้อง สปินัช สปินัช มาทางนี้ก็จะเป็นมายองเนสสีแดง โอ้ คืองามแท้เนาะบาดนี้เนาะ อดใจบ่ไหวแล้วเด้อบาดนี้ สิเอาอีหยังอีกเนาะ ว้า ทางพี้แหมเบิ่ง มายองเนสสีเขียว แล้วก็จะมีกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก โอ้ เขาผสมกันคืองามแท้ค่ะ พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ โอ้ย อยากยกไปเบิดนี่เด้ แต่ว่าบ่มีพื้นที่ปลูก กรีนโอ๊ก เรดโอ๊กก็งาม ร้านนี้ถูกมากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สิ่งที่บุ๋มตามหานี่ก็คือ lettuce cos ค่ะ คอส แน่ กาดคอส กรีนคอสของเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ มักกินหลาย มื้อนี้จะเอาไปสองแผงค่ะ เอาไปปลูกแทนกัน เพราะว่าบุ๋มได้ถอนกินแล้ว บุ๋มก็เลยจะเอามาปลูกใหม่ค่ะ โอ้ งามงามงาม มาทางนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักสอยไว้ ผักสอยว่าซั่น ผักฉ่อยไวท์สเต็ม <laughs> เป็นกวางตุ้งก้านขาวค่ะ โอ้ เบิ่งแหน่ เบิ่งผักหอมเพิ่นกล้าด้วยเมล็ดค่ะพี่น้อง ผักหอมบัว ผักหอมหยังแหน่นี่ หอมขาว ก็สิมีกุยช่ายค่ะ งามเนาะ งามงามต้นกล้าเขา อยากได้ไปปลูกอยู่ บ่มีฮอดหม่องสิปลูกแล้ว เบิ่งแหน่ อันนี้ก็จะเป็น stir fry mix ค่ะ คือเขากล้าเมล็ดน่ะรวมกันค่ะ หลายๆ เมล็ดหลายๆ อย่างรวมกันเนาะ ใผอยากได้ก็เอาไปปลูกเลยนี่ Spring onion Spring onion ก็สิเป็นพวกหอมขาวเนาะ หอมขาว หอมแบ่ง อันนี้ก็จะเป็น garlic chives โอ้ หลายอย่างค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งแหน่พู้นยาวไป เขาคือเอาใจคนรักปลูกคักแท้ มาทางนี้ก็จะเป็นพวกอิหยังแหน่ล่ะนี่ Italian parsley อิหยังแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย กินบ่ค่อยเป็นค่ะ ผักแบบนี้ กินใส่ในสลัดเนาะ พี่มาทางนี้มีฮอดผักชีลาวพี่น้อง เดี๋ยว คืองามแท้น้อ โอ้ย ปาด โอ้ย มาทางนี้มีฮอดต้นเชสค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ สมุนไพรเชส หอมๆ เด้อค่ะนี่ ส่วนมากเขาจะเอาไปปรุงใส่ในอาหารฝรั่งเนาะนี่เนาะ เป็นสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาซื้อไปปลูกอยู่ เดี๋ยวบุ๋มจะออกไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บุ๋มจะออกไปแล้วค่ะ อากาศหนาวมาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ มีฮอดผักชี โอ้ย หลายอย่างหลายแนว มื้อนี้บุ๋มได้สามแผงค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อๆ ไปว่าบุ๋มจะได้อิหยังมาปลูกแหน่เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ มาเมือ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ